พร้อม แม่แก้วครับสาวสวย เจอกับประเภทเท้าเหรอครับผู้ดีเก่า แก้ววราพรนี่จากหนองขอนครับตำบลใหญ่ วันนี้พ่อบ้านของแม่กำนันมาแม่นายกมาภาคด้วยครับแม่กำนันเพนครับ แต่ผัวมาภาคเรือว่าสันส่วนแม่กำนันยากหลายว่าสันว่า
อย่าไปเสือเราเด้อเราบอกเด่น
แม่กำนันเพียนผม ยังออกพอท่านใดครับออกพอท่านใดออกพอท่านใดยากหลายว่าสันว่า
แล้วก็ยังออกไปได้ แม่แก้ววราภรณ์นะครับร่องน้ำแดงพบกับท้าวขุนศรีขุนพันธ์น้ำเงิน
เอาละครับยกอีกครั้งหนึ่งครับ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม
ยังบ่ออก
เคยเสมอเคยไปนี้น้ำพอหลด โอ้ออกมาเรียบร้อยทำไมบอกว่าเฉยล่ะอาจารย์ออกมาแล้วไหลลุลุลุมาจากชุดปล่อยกระชากเรือพายหนีพายหนีอย่างเดียวมาแก้ววราพรท้าชนกับคู่ดีเก่าขุนเดชในนามของท้าวขุนศรีขุนพันจากบ้านโผมูลอัดกระจ้าละวันไก่ง้องคู่หอยปูปลาหอยขมหอยนางรมหอยเชอรี่หอยมดตะนีหอยขนีหนีไปให้หมด
เอาไว้หนีไปให้หมดว่ายังไงแม่แก้วเราวราพรอยู่ร่องน้ำแดงเจอเท้าเอาขุนศรีขุนพันต่างไปต่างกันต่างฟัดต่างบนต่างเบียดต่างเสียดต่างสีต่างไปต่างกันยี่บีกันขึ้นมาเอาเราไว้เห็นเราลงฟ้าละพาพ่อแม่มาเท่าไรใส่กันด้วยเนี่ยด้วยเนี่ยยังกับผัวเมียตีกันว่าแล้วว่าแล้วแม่แก้ววราพรเริ่มจะใส่เกียร์หนึ่งตึงปุ๊บเกียร์สองตามไปด้วยเกียร์สามตามไปด้วยเกียร์สี่บี้ไปด้วยเกียร์ห้ากระจอกไปด้วยเกียร์หกกระโดดไปด้วยเกียร์แก่สกิดน้ำออกไปฟ้าตามบนตัดตาสวายหนีออกไกลไกล
เอาเลยเว้ยถ้าคนตาใครที่บอกได้ดูเดียมันก็ผัวมีตีกันเอ็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีกันให้ดูฟรีถ้าคนนี้จะบูเรียไม่เอาวัดรับแม่แก้ววราพรร่องน้ำแดงจะเซลมาก่อนเลยขุนศรีกุมารที่ดูเอายังบอกไม่ได้ว่าใครนะใครเหนือชะตาดีดีจะใครนะวะ
เอาละครับจำไว้เธอเกิดเป็นชายมีลายสิงสักมิงอย่าให้คืนเสมอเหมือนคือข่าวบูบูข่าวใจตาขาเรือนเอาไม้เรือจิตใจลายนักเลงต่างคนต่างบนต่างคนต่างบี้เริ่มเข้าเกียร์ห้าเกียร์หมาไม่เอาละเว้ยตามบทตามบี้ตามเบียดเสียดเอ็นอาร์หูขี้สูสีตามเบียดตามเสียดพาจังหวะสุดท้ายโอ้ย
เอาเลยแม่ศรีพัฒนาพรด้วยว่า ร้องตามแต่แล้วจะมาจะว่าจะกัดไปชุดเดินเอาลงสาธิคุณพันธีออกจะบอกกับเราตัดไปตัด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 ที่คุณพันธีกับ มันตีก็พรวดเข้าเส้นชัย
ชนะนิดเดียว
อ้าว
พ่ออยู่กลุ่มไหน
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตแจ้งไปยังกรรมการที่จุดปล่อย
แต่ว่าไม่กินข้าว
ปกติแล้วจะเป็นเที่ยวที่3คือแม่แก้ววราพร พบกับท้าว ขุนศรีขุนพันธ์นะครับ แต่ปล่อยลงมาเป็นแม่ศรีพัฒนาพรนะครับ แม่แก้ววราพรยังไม่ได้ออกมานะครับ น่าจะผิดคู่หรือเปล่า
โอ้ยมาสร้างบาจะนอบาด บาดมวยซ่อมเจ็ดสีเหรอนอบาด <laughs> ตัดสินยกสี่ว่าจันว่า
เดี๋ยว เช็คปลายทางก่อน
คู่ที่สี่อย่าเพิ่งปล่อยนะครับคู่ที่สี่อย่าเพิ่งปล่อย
ครับ มันโดนระบาดบ้านสายทองแล้ว
ครับ
อ้าวคอยเบาคอยจากันเก็บเงินปลายทางบ่ มาเก็บ
กรรมการก็สิบ่เซกมึงซื้อเหี้ย
มันเกิดขึ้นได้เบิดครับรถก็เพื่อยังต่ำไปได้เนาะ
ครับ
อ้าว
แต่ไม่ทราบว่าเป็นใครครับ ผู้นี้เป็นไผ่นอกอ่ะ
ผู้ภาคกับภาค